โอ้ วันนี้พี่หลีแหวกแหกทางให้เลยนะครับ <laughs> หลีไปได้แล้วก็ต้องไปได้ครับมีมึงงานมะขามเทศ เนี่ยครับก็ข้อเสียของตู้แอร์นะครับ แต่ซิริเขาเหมือนเขามีทางอุ้มเป็นกาดนะเป็นกาดป้องกันหัวเก๋งเขา มันมันไม่เหมือนรถอู่ รถอู่ก็จะอีกแบบหนึ่ง ก็ <laughs> เดินทางมาชั่วโมงหนึ่งนะครับยังไม่ถึงแปลงนะครับ ยังไม่ถึงแปลง ก็ เสียอาร์ตเคลียร์ให้เพิ่มอีกครับเพิ่มได้อีกหนึ่งพ่วงครับวันนี้ว่ามีสองพ่วง ก็ มีที่ลงอีกครับได้เป็นสามพ่วง เก่งครับเก่งเก่ง เขาแบบ เมื่อวานแบบเขาจัดงานก็คือว่าเอ่อ เมื่อวานมีห้าไร่ อีกแปลงห้าไร่แล้วก็แปดไร่ครับรถมีสามคัน นายหน้าเขาจัดเขาจัดให้ไปคนละแปลงคนละแปลงเลย เขาไม่ให้ย้ายบ่อย แล้วก็ เขาจะสั่งรถรองอ่ะวิ่งไปรับเพราะว่ามันเป็นเจ้าเดียวกันครับมันเป็นเจ้าเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเกี่ยวเสร็จเจ้านี้แล้วก็ไป เจ้าเดียวกันห้าไร่ห้าไร่อย่างเงี้ย ก็ฝั่งนี้เกี่ยวเต็มรถสิบล้อวิ่งไปลองฝั่งนี้เกี่ยวเต็มรถสิบล้อวิ่งไปลองเพราะว่ามันระยะ โลสองโลแค่เนี้ยเขาสั่งก็คือว่า ไม่ให้รถเกี่ยว ไม่ให้รถเกี่ยวไปลุมให้เสียเวลาครับเพราะว่า โอ้มันย้ายยากครับย้ายยากมาก กว่าจะไปถึงแล้วก็แค่ห้าไร่ครับมันแป๊บเดียวครับก็เสร็จแล้วเขาไม่ให้ลุม เขาบอกเสียเวลาย้ายก็เลย ให้รถที่มีล้อน่ะ วิ่งไปลองง่ายกว่าครับ ก็ เก่งครับเก่งเก่งอายุยังน้อยแล้วก็เก่ง เคลียร์งานเก่งด้วยโอ้อันนี้งานเขางานเขาเกี่ยวแล้วเฮ้ย <laughs> มาเจอกันอีกแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> เกี่ยวอยู่ข้างกันมาเจอกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็โอเคครับตอนนี้ก็หลายทีมงานก็จอดนะครับเพราะว่าไม่มีที่ขายครับก็ต้องรอหลังวันแม่ รอเกี่ยวหลังวันแม่ ถึงจะมีที่ ถึงจะมีที่รับซื้อครับ รอหยุดยาวแล้วก็รอ ก็ ชาวไร่ชาวนาเรารับกรรมครับภาษีทำเอาผลประโยชน์ของข้าวโพดมาแลกครับ ถ้าสี่ห้าบาทชาวไร่เขาว่าเขาอยู่ได้ครับแต่ แต่ครับ เขาขอ ขอให้ปุ๋ยกับยาราคาลงบ้างครับอุ้ยสิริแม่มีแต่ดงสิริเลยบ่ดิ มีแต่ดงสิริกับดงสั่ง อือหือ โอ้หิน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 อือหือจอดมอไซค์เนาะตีวงไม่ได้เลยอะ เกือบเหยียบหิน รถก็เยอะมาก ก็โอเคครับย้ายมันไม่ใช่ปัญหาเราย้ายได้แล้วก็ผม จะเลือกตัวเดียวเลยสองคัน เขาจะจัดงานเมื่อเช้าก็แปดไร่แปดไร่ย้ายมาแปลงนี้แล้วก็ยี่สิบไร่สั่งไปลงสองไม่ให้ลุมแล้วก็สั่งรถพ่วงแยกแยกแยก ไม่ต้องมาลุมกัน งานเราไหมนี่โอ้ มีแต่แปลง หน้าเกี่ยวหน้าเกี่ยวเลยแต่ละแปลง ยาวรวมๆน้องๆกิโลเลย แต่ละแปลงนะ แล้วก็ที่มันเป็นเหมือนเป็นที่อ้อยอ่ะ ที่ปลูกอ้อย ที่ปลูกอ้อยเขาจะ ปรับที่หินอะไรให้ดีครับ ขาคอยประท่านหายบวมอยู่บน เมื่อเช้าก็อุ้ยมีแต่มิมเลยสู้หนาสู้หนาเลยมิม อาคันตู้แอร์นะจับสลากถูกครับผมจับสลากผิดแบ่งกันคนละฟากครับ แม่งบิ่มเกาะแต่น้ำต้นข้าวโพด สู้หนาเอาหลด เออเขาทำรุ่นแล้วนี่แปลงนี้ เขาไถทำรุ่นแล้ว อืมอืม ยังไม่ถึงแปลงครับไม่รู้ว่าอยู่ไหน ยิบ เกี่ยวๆมานี่ก็เอาตรงๆนะยังไม่ทันเห็นเงินเลยครับไม่ทันได้เงินเลย มันงานยังไม่เยอะครับผมก็ไล่ส่งงวดรถตู้อยู่ ค้างไปห้าหมื่นเต็มๆแล้วก็นี่ดอกงวดรถอีกโอ้ยสารพัด ลูกสาวก็นอนโรงพยาบาลเกือบอาทิตย์หนึ่ง ค่าห้องพิเศษ สิว่าแปะหมื่นหนึ่งบอก โอ้ย ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ไปเรื่อยๆอยู่ จากอยู่ไสเป็นอยู่ไสเด้ออยู่นี่บ่ฮู้เลยว่าอยู่อำเภอหยังเขตหยังไม่รู้เลยนี่ ผมจะหลับแล้ว ย้ายไป ย้ายไปแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์คนเดียว ไปซื้อน้ำมันคนเดียว แล้วก็ต้องกลับขับคนเดียวนี่ มันจะไปถึงแปลงนี่โอ้ยหวานดังนกนู่นหอดบัตรซ้อนอยู่บน เกี่ยวอยู่บน วิ่งมาก็ราวๆชั่วโมงหนึ่งแล้วนะยังไม่ถึงแปลงเลย มันบ่ไกลหรอกแต่ว่าทางบ่ค่อยดีนะ ขนาดแบบคนเคยมีงานตลอดตลอดยังต้องจอดนะครับ เจ้าถิ่นยังจอดเลยสองสามวันแล้วเขาจอดเขาไม่มีที่ขายครับ อันนี้ก็คือมันมี โควต้าเฉพาะพ่อค้า เขามีโควต้าที่เขาเหมือนว่าเขาเก็บพันธุ์เขาเก็บพันธุ์เขา เพราะว่าปล่อยพันธุ์มา ถ้าไม่ให้เขาขายเขาเกี่ยวก็ต้อง เก็บพันธุ์เก็บค่าพันธุ์มาได้เก็บค่าปุ๋ยมาได้ <coughs> โอ้งานเราหมดเลยนี่เสี่ยอาร์ตบอกงานเราหมด ก็มีที่เจอเจอมานะก็เก่งๆหลายเจ้าในหน้าเก่ง ในหน้าป๋าชายก็ก็เก่งเก่ง งานงานดูเหมือนยากแต่สามารถ เคลียร์งานให้มันง่ายนะ แบบไล่เกี่ยวเป็นทางเดียวกันนะ ไล่ไปไกลก่อนแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาใกล้ลงมาใกล้ลงมาตอนเย็นก็กลับที่พักเนี่ย ไล่เก่ง อีกคนหนึ่งก็เก่งกับเก่งคำพูดคำจาแล้วแล้วเข้าข้างรถทีมหนึ่งก็เก่งกันนั่น เจ้าของไล่เรื่องมากด่าเลยครับด่าไม่เกี่ยวไม่ให้เกี่ยว มัน มันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาครับบางที่อ่ะบางพื้นที่น่ะ กิ่งลำไยมันยื่น มันยื่นออกมาแล้วรถวิ่งไปเฉียวเขาก็จะเอาเรื่องหาเรื่องสินะ มันก็มีครับเพราะว่า ลำไยเป็นดอกเป็นอะไรเนี่ย มันยากครับบางทีพื้นที่มันแคบ รถมันก็แล่นอยู่ทั้งทางนี่แหละแต่ว่า มันก็ยากครับคนก็ว่ามันยากก็เลยจักสิว่าจังได <coughs> ปัญหามันมีทุกวันครับมีอุปสรรคหมดแหละ เดี๋ยวนี้นะมีงานทำนะถือว่าดีแล้วครับ ดีแล้ว แต่ว่าตาผมจะมันจะไม่เปิดแล้วครับตาผมปิดแล้ว ปวดเมื่อคืนนอนปวดตาทั้งคืนเลยปวด ถึกที่เดียวเนาะสามเมเนาะมันจะอยู่กันคนเนาะ ตื่นเช้ามาผมมาซ่อมรถ อือหือรู้เท่าแก่ผมขับพิกอัพมา <laughs> โอ้ยเท่าแก่ แต่น้องมันไม่ขับช่วยแต่มันก็ดีมันดูแลรถกันมันช่วยเหลือกันดีผมก็เลยปล่อยเลยแล้วแต่ ขอแค่มันดูแลรถคันหนึ่งดูแลรถดี มันช่วยกันไปเลย อืมเกี่ยวแปลงไหนมันเนาะก็แต่ว่ามันอยู่ไกลแล้วไหม งานเราหมดเลยนี่เห็นไหมงานเราเนี่ยแดน สี่สิบไร่มั้งเนี่ยโอ้ยข้าวโพดบางๆเลย โอ้ยผู้ใดให้เซาเทเลอร์นะครับมีเทเลอร์ให้เซาบ่นี่ ผู้ใด มีแค่รถเกี่ยวเกี่ยวแค่นาปีนะครับไม่ให้เซาเนี่ยเอาเจ้าบาท ลองเสนอมาเบิ่งครับ มันเสียเวลาครับมันวิ่งไปรับไปส่งเสียเวลามากครับแล้วก็แปลงมันลึก มันก็ไม่ได้วิ่งอะไรมากมายวันหนึ่งก็สิบยี่สิบโลแค่นั้นแหละ แล้วนายหน้าเขาจัดล็อกงานเก่ง ก็คือวันนี้คันนี้ก็ย้ายมา ฝั่งนี้ ผมก็ย้ายอยู่ฝั่งนู้น ถ้ามันมีคู่มันก็ง่ายครับ จมไปจมมาครบเวลาแล้วสวัสดีครับ